สวัสดีฮะ วันนี้พบกับรถยนต์ Toyota Sport Rider ครับผม โอ้ทรงสวยครับ คันนี้เป็นรถวางคานนะครับผม หมอบหมอบเครื่อง 5L ครับ เทอร์โบ 04 ปั๊ม 11 มิลครับผม อินเตอร์หน้า คานเป็นคานพาโด 78 ครับ แหนบโปรคอม วางสเต็ปเตี้ยๆ ขับมันรถเดิมนะครับ ช่วงล่างดีมาก ล้อเป็นล้อเบทเล่ครับผม ยาง 35 คูเปอร์ ภาษีเต็มครับ ไม่ขาดต่อ ดัดแปลงลงเล่มครบถ้วน เป็นขับสีเดิมโรงงาน สีให้แค่ 70% ครับ มีรอยขูดขีดรอบคันครับผม ให้ดีให้สวยก็ต้องไปเก็บสีทำสี ยางก็กลางเก่ากลางใหม่ครับ แต่ดอกเยอะ ประมาณนี้ฮะ เครื่องดีแอร์เย็นครับ ช่วงล่างดีจบเลยคันนี้ ไม่ไอไม่ดันวิ่งดีครับ 103 104 สบายสบาย เกียร์ปอปลาเดิม 4 wheel ครับผม ภาษีเต็ม 68 31 กรกฎาคมอินเตอร์หน้า ช่วงล่างเป็น 78 ครับ ปีล็อกครบ กันสะบัดครบ เป็นแหนบนะครับ วางได้เตี้ยมาก ขับดีครับ เซ็ตโบมาแล้วสิ่งที่ต้องไปทำก็คลัตช์ครับผม คลัตช์เวลากดหนักๆมันจะจับไม่อยู่มันจะลื่น แต่วิ่ง 120 103 สบายๆครับ ภายในสวยครับ เบาะหนัง ไมล์ 301,000 แอร์เย็น ความร้อนนิ่งครับ ปกติ น้ำมันโคตรประหยัดเลยฮะ โฟวิวใช้ได้ปกติครับ ภายในครับผม แอร์ฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ อึ๊บประตูหลัง ข้างหลังครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์2ตอนครับผม โอเค รถพร้อมใช้เลยครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขายอยู่ราคา 188,000 บาทลงเล่มแล้วครับผม เอกสารครบพร้อมโอน ขอบคุณมากครับ ห้องเครื่องนะฮะ ก็โบ 04 ครับ ปั๊ม 11 มิล เดิมๆครับผม เลขเพจเพิดอะไรอยู่ครบครับ น็อตเนิร์ดเดิม อินเตอร์หน้าฮะ เพจเปิดเดิมครบหมดครับผม ร้อนมากตอนนี้ อากาศ เครื่องไม่ดันไม่ไอนะฮะ แจ๋วครับแจ๋ว โอเค เดี๋ยวไปดูตอนขับกันนะครับ วิ่งดีเหมือนเดิม TD04